คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีในการเลือกซีรีส์ของ Option กันนะครับ เพื่อให้เราได้ค่าพรีเมียมคุ้มค่าที่สุด ซึ่งการเลือกซีรีส์ของ Option เนี่ยมันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการเฉพาะตัวของผู้ลงทุนด้วยนะครับ อย่างในซีรีส์ที่ใกล้หมดอายุนะครับ ราคาของ Option เนี่ยก็จะถูก กว่าซีรีส์ที่เหลือวันหมดอายุนานๆนะครับ อย่างเช่นซีรีส์เนี้ยเหลือระยะเวลาในการหมดอายุของสัญญาอีก สองร้อยสิบสาม วันเนี่ย Put Option ที่ strike price หนึ่งแสนเนี่ยให้ค่าพรีเมียมอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ส่วนซีรีส์เนี้ยครับเหลือระยะเวลาอีกแค่หนึ่งวันที่ strike หนึ่งแสนเนี่ย ก็มีราคาอยู่แค่ สิบห้า ดอลลาร์ คราวนี้ผมอยากให้ลองเทียบอย่างนี้ครับว่าซีรีส์เนี้ยเหลือระยะเวลาอีกประมาณ หนึ่ง วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ผมตีให้ว่าเหลือประมาณ สอง วันแล้วกัน ซีรีส์หนึ่งได้ค่าพรีเมียมมา สิบห้า นะครับ และซีรีส์เนี้ยเหลือระยะเวลาอีก สอง วันครับ แล้วคราวนี้ผมลองสุ่มมาอีกสักซีรีส์นะครับ สมมุติว่าเป็นซีรีส์อันเมื่อกี้เลยนะครับ ที่ strike price เดียวกันเลยครับ คือ strike price หนึ่งแสน เหลือระยะเวลาอีก สองร้อยสิบสาม วันกับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ผมตีเป็น สองร้อยสิบสี่ วันนะครับ อันนี้ให้ค่าพรีเมียมอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ คราวนี้สองซีรีส์นะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือเราจะต้องเตรียมเงินจำนวนเท่ากันครับ เพื่อรอซื้อของ เราก็จะต้องวางเงินจำนวน หนึ่งแสน ไว้ตลอดระยะเวลาของสัญญาใช่ไหมครับ สัญญาแรกเนี่ย สองวันได้ผลตอบแทน สิบห้า ดอลลาร์ อีกสัญญาหนึ่งเนี่ยมีระยะเวลา สองร้อยสิบสี่ วัน ได้ผลตอบแทน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คราวนี้เราลองมาเทียบหาผลตอบแทนต่อวันได้ไหมครับ ว่าถ้าสัญญาแรกเนี่ย สองวันได้ สิบห้า เนี่ย แสดงว่าสัญญาเนี้ยมันให้ผลตอบแทน เจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ต่อวัน มาจากการที่เราเอาค่าพรีเมียมที่เราได้เนี่ยมาหารด้วยจำนวนวันครับ เคสด้านล่างก็เหมือนกันครับ เราเอาค่าพรีเมียมหารด้วยจำนวนวัน ได้ สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อวันครับ คราวนี้พอเราเห็นแบบนี้ครับ เราก็พอจะเปรียบเทียบได้แล้วนะครับ ว่าอันด้านล่างเนี่ยมันน่าจะได้มากกว่า คราวนี้พอเรามองเป็นตัวเงินอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ คราวนี้เราลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมครับ ว่าเราลงทุน หนึ่งแสน ดอลลาร์ เราได้ สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อวัน สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งแสน เราก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาโดยการใช้สมการนี้ครับ เมื่อแก้สมการออกมาก็จะได้แบบนี้ครับ ก็คือเราเอาจำนวนเงินที่เราได้ต่อวันเนี่ยคูณด้วย หนึ่งร้อย แล้วหารด้วยเงินที่เราลงทุนครับ ก็คือ หนึ่งแสน ในเคสเนี้ยครับ เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันครับ ซึ่งถ้าเรามองเป็นต่อปีเนี่ย เราก็เอาตัวเลขจำนวนเนี้ยครับไปคูณ สามร้อยหกสิบห้า ก็จะได้เป็นกำไรต่อปีครับ ผมเขียนอย่างนี้นะครับว่าได้เป็น สิบสี่จุดเก้าหก ต่อปี คราวนี้มาคิดในเคสแรกกันบ้างครับ สมการเดิมเลยครับ แก้สมการออกมาเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือเอาเงินที่เราได้ต่อวันคูณร้อยหารด้วยเงินที่เราลงทุนครับ ก็คือ หนึ่งแสน ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ คูณ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ อันนี้ได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คราวนี้พอเราได้วิธีคำนวณแบบนี้ครับ เราก็นำมาเทียบทุกซีรีส์เลยครับ ที่ strike price เดียวกันเนี่ย เราก็ใช้สูตรคำนวณแบบนี้ครับ ก็เอามาเทียบกันว่าอันไหนเนี่ยได้ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยมากกว่า ก็เลือกอันนั้นก็ได้ครับ แต่ผมหยอกเล่นนะครับ มัวไปนั่งคิดอย่างนั้นก็ปวดหัวตายเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมได้ทำเครื่องมือมาแล้วครับ ก็คือเป็นตัว Premium Scanner นะครับ อันนี้ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับ เป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานตัวไฟล์นี้นะครับ ก็ไฟล์นะครับ มันก็ใช้หลักการเดียวกับที่ผม ได้พูดไปเมื่อกี้เลยครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราเลือก symbol ก่อนครับ เราก็เลือกเป็น บี ที ซี ครับ ใส่ strike ไปเลย หนึ่งแสน เมื่อกี้เราจะ short put ใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกเป็น put ครับ แต่ถ้าเราจะ short call เนี่ยเราก็เลือกเป็น call นะครับ เคสนี้ผมโชว์เป็น short put นะครับ แล้วเรากดสแกนเลย ตัวโปรแกรมนะครับ มันจะส่ง เอ พี ไอ ครับ ไปดึงข้อมูลราคา Option จากเว็บ Bybit เพื่อนำมาแสดงนะครับ เรามาดูที่เราคำนวณนะครับ ซีรีส์นี้นะครับ ได้พรีเมียม สิบห้า ดอลลาร์ เหลือระยะเวลา สอง วัน ได้ผลตอบแทนต่อปีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ได้พรีเมียม แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหลือระยะเวลาอีก สองร้อยสิบสี่ วัน ได้ผลตอบแทนต่อปีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวนี้นะครับ สิบสี่จุดเก้าหก ปัดขึ้นเป็น สิบห้า นะครับ เจ้าเครื่องมือตัวนี้ครับ มันก็จะใช้มอนิเตอร์ค่าพรีเมียมนะครับของ strike price ที่เราต้องการที่จะดูนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเห็นว่าซีรีส์ที่ ยี่สิบห้า June สองห้า เนี่ย ให้ค่าพรีเมียมที่คิดออกมาเป็นรายปีเนี่ยสูงที่สุดเลย ถ้าทุกคนต้องการจะ short put ที่ strike price หนึ่งแสนเนี่ยก็อาจจะเลือกที่ซีรีส์นี้ก็ได้นะครับ แต่นั่นแหละครับมันไม่ตายตัว บางคนอาจจะอยากได้พรีเมียมที่มองเป็นตัวเงินเนี่ยมากที่สุดก็เลือกเป็นซีรีส์นี้ก็ได้ครับ ได้ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แต่ระยะเวลาเนี่ยมันก็นานนะครับ ก็คือ สองร้อยสิบสี่ วัน ซีรีส์เนี้ย ได้ สามพันหกร้อยห้าสิบ แต่รอแค่ หกสิบ วัน ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับอ่ะเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างที่เป็นฝั่ง call กันบ้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อย กว่าๆนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะเอาของไปขายที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย เราก็มาที่ Premium Scanner ครับ เลือกเป็น บี ที ซี ครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Call Option ครับ ตรงนี้ใส่เป็น Strike Price ที่เราต้องการที่จะขายของนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็กดสแกนครับ ก็แบบเดียวกันกับ short put เลยนะครับ แต่แค่เปลี่ยนตรงนี้เป็น call เนาะ มาแล้วครับ ค่าพรีเมียมในฝั่ง call ที่ strike price หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้ามองเป็นผลตอบแทนต่อปีเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดเลยครับ เพราะว่า สิบเอ็ด วันได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า คิดเป็น สี่สิบหกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ถ้ามองเป็นตัวเงินเนี่ย ซีรีส์ไกลสุดเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนที่มองเป็นตัวเงินมากที่สุดนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบ ซึ่งตรงเนี้ยครับเลือกตามความประสงค์ของเราเลยครับ ถ้าเลือกสัญญายาวๆเนี่ยเราก็จะมี action กับตลาดเนี่ยน้อยมากเลยครับ อย่างอันเนี้ยเราก็รอไปอีก สองร้อยสิบสี่ วันเราถึงเข้ามาเคลียร์ option นะครับ แต่ถ้าเลือกซีรีส์เนี่ยครับเดี๋ยวอีก สิบเอ็ด วันเนี่ยเดี๋ยวเราได้เคลียร์ใหม่ครับ แล้วเราก็ได้ค่าพรีเมียมอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ก็ลองใช้เครื่องมือตัวนี้ครับในการเปรียบเทียบแล้วก็ช่วยตัดสินใจดูนะครับว่าเราอยากจะได้แบบไหน